สวัสดีเพื่อนสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาสังเกต อาการของคอมแอร์นะครับว่า คอมแอร์ของเรา จะล็อกหรือไม่ล็อกนะครับ มันจะมีอาการอย่างไรนะครับ ครับคอมแอร์ก็คือหัวใจของระบบการปรับอากาศรถยนต์นะครับ ในคอมแอร์นะครับก็จะมีชุดลูกสูบมีชุด แบริ่งนะครับแล้วก็มีซีลป้องกันการรั่วซึมนะครับ แล้วก็ที่ด้านหน้าก็จะมีมูเล่ ในมูเล่ก็จะมี ลูกปืนนะครับลูกปืนอยู่ ที่ หน้ามูเล่นะครับก็จะมีชุดครัชแม่เหล็กนะครับที่จะส่งการขับจากชุดมูเล่นะครับเข้าไปขับชุดคอมแอร์นะครับ คอมแอร์ก็คือปั๊มอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ใช้สำหรับ ปั๊มน้ำยานะครับเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำยาในระบบนะครับ ทีนี้ อาการคอมแอร์จะล็อกนะครับมันจะ มีอาการอย่างไรนะครับ ส่วนมากแอร์นะครับก็จะมีการชำรุดเสียหายในหน้าร้อนนี้นะครับเพราะว่า อากาศร้อน คอมแอร์ก็ร้อนนะครับคอมแอร์ก็จะร้อน และก็จะทำงานหนักนะครับ สาเหตุของคอมแอร์ที่จะล็อกนะครับ ก็จะมีอยู่2สาเหตุหลักๆนะครับก็คือการรั่วซึมของน้ำมันคอมนะครับการรั่วซึมของน้ำมันคอม แล้วก็ น้ำยาแอร์น้อยนะครับการที่น้ำยาแอร์น้อย ก็จะทำให้ เกิดความร้อนขึ้น ที่ ตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ เมื่อเกิดความร้อนขึ้นที่ตัวคอมเพรสเซอร์ซีลที่ตัวคอมนะครับก็จะมีความร้อนนะครับพอซีลมีความร้อน อายุการใช้งานก็จะสั้นลงนะครับแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นอาการซีลรั่วตามมานะครับ สิ่งบอกเหตุที่จะบอกให้เรารู้ว่าคอมแอร์ จะล็อกแล้วนะครับคอมแอร์จะเสียจะล็อกแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะเห็นคราบน้ำมันคอมนะครับที่สาดออกมาจาก ชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับก็จะมีน้ำมันซึมออกมานะครับแล้วก็มีการเหวี่ยง ซึ่งเกิดจากการหมุนของมูเล่นะครับก็จะมีเหวี่ยง เราจะเห็นคราบเกาะติดตามแบตเตอรี่นะครับหรือชิ้นส่วนต่างๆที่ อยู่ข้างๆของคอมแอร์นะครับก็จะมีการ สาดของน้ำมันนะครับไปกระเด็นใส่นะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตเห็น จุดนี้แล้วนะครับให้เรารีบไปทำการซ่อมแก้ไข รอยรั่ว หรือเปลี่ยนซีลชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับ จุดที่จะทำให้น้ำมันรั่วได้นะครับก็จะเป็นตามข้อต่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่ ตัวเสื้อคอมเองนะครับก็จะมีซีลป้องกันการรั่วอยู่นะครับซีลคอมก็จะแยกเป็นชิ้นๆนะครับแต่ละชิ้นแต่ละส่วนนะครับ ก็จะมีซีลนะครับการรั่วอยู่นะครับ เราก็ตรวจเช็คจุดรั่วซึมต่างๆตามข้อต่อนะครับ ทุกจุดนะครับโดยเฉพาะที่ แผงคอนเดนเซอร์นะครับหรือแผงระบายความร้อนของแอร์นะครับ แผงคอนเดนเซอร์นี้ก็จะ มีโอกาสที่จะแตกรั่วได้นะครับเพราะว่า ขณะที่เราใช้งานก็จะเกิดการสั่นของแผงนะครับ หรืออาจจะเกิดจากรถเคยเกิดอุบัติเหตุนะครับอาจจะมีการ เริ่มที่จะปรินะครับแต่ยังไม่รั่วนะครับเมื่อเราใช้งานไปสักระยะหนึ่งก็จะเกิดการสั่นสะเทือนนะครับทำให้รอยปริรอยแยกนั้นเป็นรูที่ใหญ่ขึ้นนะครับ น้ำยาแอร์ก็จะรั่วออกมานะครับน้ำมันคอมก็จะปนมากับน้ำยาแอร์นะครับก็จะมารั่วออกมากับน้ำยาแอร์นะครับตามจุดข้อต่อต่างๆนะครับ เช่นกันครับชุดวาล์วนะครับ ชุดวาล์วเติมนะครับวาล์วเติมน้ำยานะครับเราก็ต้องดู คราบฝุ่นคราบน้ำมันที่มาเกาะอยู่ตาม วาล์วเติมนะครับ ถ้ามีรอย คราบน้ำมันเยิ้มๆนะครับก็แสดงว่าจุดนั้นจะมีการรั่วซึมแล้วนะครับ ต่อไป ถ้าเราไม่แก้ไขนะครับต่อไปน้ำมันคอมก็จะค่อยๆ หมดไปจากระบบนะครับแล้วคอมก็จะล็อกตามมานะครับ ครับบางท่านก็อาจจะสงสัยว่าน้ำยาแอร์น้อย ทำไมคอมล็อกได้นะครับ ถ้าน้ำยาแอร์น้อยแอร์ก็จะไม่เย็นไม่ฉ่ำนะครับ คอมแอร์ก็จะอาศัยความเย็นนะครับจากท่อกลับ หรือท่อดูดมาหล่อเย็นที่คอมนะครับเพื่อทำให้คอม ลดอุณหภูมิลงนะครับเมื่อน้ำยาแอร์น้อยนะครับแอร์ก็ไม่เย็น คอมก็จะร้อนนะครับเพราะว่าไม่มีความเย็นมาระบายความร้อนนะครับ ก็จะทำให้อายุการใช้งานของซีล สั้นลงนะครับก็จะเกิดการแตกกรอบแล้วก็เกิดการรั่วซึมตามมานะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเวลาเราตรวจเช็คแอร์เย็นไม่เย็นนะครับเราก็จะมาจับที่ ท่อทางดูดของแอร์นะครับ ก็จะเย็นเราจะรู้สึกว่าเราจะเห็นเมื่อเราจับแล้วจะเห็นว่าท่อเย็นนะครับ ท่อเย็น ถ้าท่อเย็นเสื้อคอมเย็นจับที่ตัวคอมเย็น คอมลูกนั้นมีอายุการใช้งานที่ยาวนานอย่างแน่นอนนะครับ ถ้ามาจับด้านนี้จะร้อนนะครับด้านนี้อย่ามาจับนะครับจะร้อนมาก ครับนี่คือตัวอย่างสภาพภายในของคอมแอร์นะครับ คอมแอร์ก็จะมีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ ครับอย่างนี้ก็จะเป็นคอมแอร์แบบ โรตารี่นะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นคอมแอร์แบบลูกสูบนะครับซึ่งเป็นของอันนี้จะเป็นของ Senden 508 นะครับ ตัวนี้จะเป็นคอมแอร์แบบโรตารี่ซึ่งก็จะมี เสื้อสูบนะครับมีเสื้อสูบแล้วก็จะมีลูกสูบนะครับอยู่ ลูกสูบ ที่ลูกสูบนะครับที่ลูกสูบของคอมแอร์นะครับ ก็จะมีการเคลือบสารหล่อลื่นไว้นะครับเพื่อให้เกิดการหล่อลื่น ถ้ามีการรั่วซึมของน้ำมันคอมนะครับน้ำมันคอมก็จะแห้งพอน้ำมันคอมแห้งนะครับก็จะเกิดการเสียดสีระหว่างลูกสูบกับ ลูกสูบกับเสื้อสูบนะครับซึ่งจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะว่าคอมแอร์จะหมุนด้วยรอบความเร็วที่สูงมากนะครับ ถ้าการหล่อลื่นไม่ดีนะครับก็จะทำให้เกิดการสึกหรอนะครับ ถ้าเราไม่รีบแก้ไขนะครับ ก็จะทำให้ลูกสูบติดนะครับ เสื้อสูบก็จะเป็นรอยนะครับก็จะเป็นรอย กำลังอัดก็จะรั่ว แล้วคอมแอร์ลูกนั้นครับก็จะใช้งานไม่ได้อีกต่อไปนะครับ เช่นเดียวกันครับ คอมของ แบบลูกสูบนะครับแบบลูกสูบเมื่อน้ำมันคอมแห้งนะครับ ก็จะเกิดการติดของลูกสูบกับเสื้อสูบนะครับก็จะทำให้เกิดแรงสะบัด เกิดการสะบัด พอสะบัดปั๊บลูกสูบก็จะหลุดออกจากเบ้านะครับก้านของก้านสูบนะครับก็จะหลุดออกจากเบ้าของลูกสูบนะครับจะทำให้ลูกสูบขาดออกมานะครับ หรือบางครั้งก็อาจจะขาดที่ โคนนะครับ อยู่ที่ความรุนแรงของการบิดของการกระชากนะครับ นั่นคืออาการของคอมล็อกนะครับก็คือคอมหมุนไม่ไปนะครับ น้ำมันที่รั่วออกมาทางหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับก็จะมาออกมาจาก แกนนะครับจะมีข้างในจะมีซีลอยู่นะครับมีเป็นชุดซีลอยู่ ซีลนี้จะป้องกันการรั่วของน้ำยาออกมาตามแกนนะครับจะออกมาตามแกน จะมีซีลอยู่นะครับ เมื่อซีลรั่วนะครับน้ำยาแอร์ก็จะพาน้ำมันคอมรั่วออกมาด้วยนะครับก็จะเกิดการ เราก็จะเห็นคราบของน้ำมันที่เหวี่ยงออกมาติดตามชุดหน้าคลัตช์นะครับ ครับวิธีสังเกต อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ ขณะที่เราติดเครื่องยนต์นะครับยังเมื่อเปิดแอร์นะครับ เราก็จะไม่ได้ยินเสียงของคอมนะครับเพราะว่าคอมยังไม่ทำงาน เมื่อเราเปิดแอร์นะครับชุดครัชแม่เหล็กจะเข้าไปจับกับมูเล่นะครับ คอมก็จะทำงาน แล้วเราจะได้ยินเสียงคอมแอร์นะครับ จะดังแกลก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 เลยนะครับ เพราะว่าไอเสียงแกลกแกลกนี้ก็คือเสียงของลูกสูบกับชุด แผ่นสวัสดเพจ มีการกระแทกกันแล้วนะครับ ก็คือเกิดการสึกหรอเริ่มจะสึกหรอแล้วนะครับถ้าเราไม่รีบแก้ไขรอยรั่วนะครับ หรือเติมน้ำมันเพิ่มนะครับ ก็จะทำให้คอมแอร์ เกิดความร้อน แล้วต่อมาก็จะเกิดคอมแอร์ล็อกนะครับหรือลูกสูบติดนะครับ เมื่อคอมแอร์ล็อกนะครับ อาการต่อมาก็คือ เศษสิ่งสกปรกต่างๆที่ ไม่ว่าจะเป็นเศษอลูมิเนียมเศษเสื้อของคอมนะครับ ก็จะหลุดออกมาตามท่อทางนะครับ ติดตามแผงคอนเดนเซอร์แอร์นะครับ แล้วก็ หลุดเข้าไป ติดกับชุดวาล์ว ในตู้แอร์นะครับ แล้วก็จะไปติดอยู่กับ ตัวคอยล์เย็นนะครับหรือตู้แอร์ ในห้องเก๋งนะครับเศษสิ่งสกปรกพวกนี้นะครับจะทำให้การล้างทำความสะอาดนี้มีความยุ่งยากเป็นอย่างมากนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่า เมื่อ คอมแอร์ล็อกนะครับ แอร์รถคันนั้นจะมีอาการ ที่แก้ไม่จบนะครับก็จะมีปัญหาต่อเนื่องมาเป็นระยะระยะนะครับ เพราะว่าคอมแอร์ถึงเราจะเปลี่ยนใหม่ลูกใหม่นะครับแต่ว่าระบบไม่สะอาดพอนะครับ ก็จะทำให้เศษสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่ในระบบนะครับ หลุดออกมา แล้วก็เข้ามาผสมกับน้ำมัน ทำให้เกิดการขูดขีดของคอมลูกใหม่นะครับที่เราเปลี่ยนไปก็ทำให้คอมลูกใหม่นั้นมีอายุการใช้งานที่สั้นลงนะครับ ถ้าหากรถท่านใดนะครับที่มีปัญหาแอร์ซ่อมไม่จบนะครับ มีวิธีเดียวก็คือจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อทาง แผงคอนเดนเซอร์ แผงคอยล์เย็น วาล์วอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นระบบแอร์นะฮะต้องเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ปัญหานี้จึงจะหมดไปนะครับ หากมีการล้างระบบแอร์ ที่ดีนะครับ ปัญหาอาการต่างๆที่จะตามมาก็อาจจะใช้เวลานานนะครับกว่าจะมีปัญหาตามมานะครับ แต่ถ้าคันไหนซ่อมจบ ก็คือโชคดีนะครับถ้าคันไหนที่ซ่อมไม่จบนะครับแอร์ก็จะมีปัญหาเรื้อรังนะครับเดี๋ยวคอมแอร์ล็อกเดี๋ยวรั่วเดี๋ยวแอร์ไม่เย็น ก็จะเกิดปัญหา แบบนี้อยู่ซ้ำๆซากๆนะครับ ครับเพราะฉะนั้นก็อย่ามองข้าม สิ่งบอกเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับอย่ามองข้ามให้เรารีบดำเนินการแก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ซ่อมก่อนเสียนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนและวิธีการตรวจเช็ค เพื่อป้องกันคอมแอร์ล็อกนะครับก็จะมีคร่าวๆโดยรวมก็จะ มีเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ